ผมสิมาเฮ็ดเสียงนกกาเว้าให้ฟังครับ เฮ็ดจากมือเฮานี่แหละครับ ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวครับ เอามือเฮาประสานกัน แล้วก็เป่าลงมาช่องนี้ครับ สิเกิดเป็นเสียงนกกาเว้าครับ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับ สามารถเฮ็ดเป็นเสียงนกได้ครับ ง่ายๆ ครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ทำจากเสียงมือเรา เฮ็ดจากมือเฮา ก็สิเป็นเสียงนกขึ้นมาได้ครับ เฮาสิเป่าลมเข้ามา ผ่านจากช่องนิ้วโป้มือเฮานี่ครับ เข้าไปในนี่ครับ แล้วต้องเอามือซ้ายทับมือขวา แล้วก็ให้เป็นช่องแบบนี้ครับ แล้วก็เป่าตรงโป้มือนี่ครับ เป่าลงไป เอามือประสานกันครับ อย่าให้ลมมันออก ผิวครับ แนบไปแน่นๆ ครับ แล้วก็กดหัวโป้มือ เอาปากวางแนบลงหัวโป้มือครับ แล้วก็เป่า มือหม่องนี้ก็ฟิวออกหน่อยหนึ่งครับ เวลาเป่า ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ครับ นี่ครับ สิเฮ็ดเป็นเสียงนกเค้าครับ บาด นี่ครับ บาดนี้สิมาเฮ็ดเป็นเสียงนก นกกระโดกครับ เคยเห็นบ่ครับ นกกระโดก ตัวเขียวๆ นั่น เฮ็ดคือเก่าแล้วล่ะครับ เฮ็ดคือเก่าครับ เฮาก็เอามือเฮ็ดคือเก่า แต่ว่าเสียงเฮามันสิมาจากนี่ครับ เฮาสิแนบเสียงมา นกกาเว้าเด้อครับ เฮ็ดเป็นนกกระโดกครับบาดนี้ นี่ครับ ง่ายๆ ครับ ไปลองเฮ็ดเด้อครับ อันนี้ผมมีความสามารถเฉพาะตัวครับ สามารถเป่าเสียงมือให้เป็นเสียงนกได้ครับ เป่ามือซื่อๆ เลยครับ บ่ได้มีหยังครับ กับมือธรรมชาติเฮานี่ แค่ประกบกันซื่อๆ แล้วก็เป่าครับ ง่ายๆ ครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับ วิธีการเฮ็ดเสียงนกครับ ล้อเลียนเสียงนกครับ ครับ ขอบคุณครับที่รับชม